สวัสดีทุกคนสบายดีมื้อวันที่สองของเดือนเนาะวันเสาร์ที่สองของเดือน สบายดีทุกคนเนาะหลายๆคนก็อาจจะหยุดงานหรือว่าทำงานกันอยู่เนาะ มื้อนี้ปองก็มีโปรแกรมสิไปเฮ็ดงาน ตอนเที่ยง ตอนบ่ายนะทุกคน ทำงานเหมือน <laughs> ข้าราชการ หยุดเสาร์อาทิตย์บ่แม่นนะทุกคนหยุดทุกมื้ออะโลดเนาะ แต่ว่ามื้อนี้สิสิไป เข้าครึ่งวันนะทุกคน ตอนนี้เราก็ต้อง เตรียมกระต่ายอยู่นะทุกคน จะไปกินข้าวที่โรงงานเนาะ เริ่มหิวข้าว จะออกไปเร็วเนี่ยฝนฝนสิตกห่ำนะทุกคนร้อนมาอีกแล้วมื้อนี้เนาะ แต่ที่สำคัญน่ะข้อย ซักผ้าห่มไว้พี่น้องเอ้ย ข้อยบ่อยากเว้า ทางนั้นน่ะมืดมาอีกแล้ว แดดบ่มีเลยตอนนี้ ที่แรกน่ะตากอยู่ข้างนอกแล้วปองเอาเข้ามาตากอยู่ข้างในแล้ว คือรู้ตอน เอ่อเอาผ้าห่มลงไปซักปุ๊บขึ้นมา เจ้านายโทรมาบอกว่ามาเฮ็ดงานเด้อว่าซั้นตอนเที่ยง คือดมยาดมท่าเลยผ้าบ่ทันซักแล้ว อยากเว้าเว้าแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่า ออกช้านี่ฝนสิตกห่ำ <laughs> ตอนนี้เราก็ ไปไล่อันดับแรกไปไล่กระต่ายเข้าไปขังก่อน กระต่ายยังพากันนอนเล่นอยู่ระเบียงทุกคน เนาะ ไปจับกระต่ายนำกัน ไปเบิ่งนะทุกคนว่าน้องกระต่ายของเราอยู่แจใดเข้ามาเบิดแล้วบ่ ดูนะ นั่นไงยังอยู่อยู่เลยไปอ้วนเข้าเข้าข้างใน เจนนี่ มานี่มา ยายจะไปทำงานแล้วน้อง มา ไปเจนนี่ไปพาลูกเข้าไป นี่โคมันอยู่นี่ ไปเร็วเร็ว ใครมีวิธีไล่กระต่ายที่ดีก็บอกมาเลยทุกคน คือ มันบ่ได้บอกง่ายปานใดเดะบอกว่าไปไปไปเข้าไปเนี่ยคือสิแล่นเข้าไปเลย บ่มีทางเลยทุกคน มันเฮ็ดเซยอยู่คือหูบ่ได้ยิน ไปเร็วๆ โอ้ย ยากนำลูกนำหลานแท้บัดนี้ หาเอาอาวุธมาเคลียร์มันก่อน มาทุกคน ไปเลย เร็วเข้า ไปเข้าห้อง เข้าห้องเร็ว เจนนี่พาลูกเข้าห้อง ไป โอ้ แน่เดี๋ยวว่าสิบออกไป ไอ้อ้วนไปเลยอ้วน เข้าเข้าห้องเข้าห้อง โอ้ยมา ออกมา นั่นตัว มันต้อง ล้วง <laughs> มาเลย เจนนี่มา มาเลย ไปไหน ตึ้ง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  ไป เข้าไป เบิ้งหมูนอนเต็มอยู่ข้างในพุ่น เจนนี่ มาเลย เข้าห้อง โอ้ยต้องใส่มาตรการเด็ดเลยทุกคน ต้องอุ้มมันเขา เนี่ยมันมีแดดแล้วทุกคนแต่ว่าฝนใกล้จะมา เห็นไหม มัน เริ่มมีเมฆร้ายแล้ว แล้วทางนั้นมืดแล้วทางนั้น เห็นบ่มืดดำมา สำนีก็ฮ้อนเด้อทุกคนนะ ฮ้อนเลยเด้เพราะว่ามีมีแดดออกมาแต่ว่า ฝน น่าจะตกมือมือนี่นะเพราะว่าเมื่อวานนี่ มืดครึ้มมาฟ้าห้องครึ้มๆอยู่แต่บ่ตกได้เมื่อวานน่ะ ไขมันคนอ้วนละลายแล้วนะทุกคน ไปเข้าห้อง ไปไหนอีก โอ้ยขับไป เขาไปนับเบิ่งก่อนทุกคนว่า ครบบ่ปิดประตูไว้ก่อนยัน ยันมันแล่นออกอีก ใส่อยู่ครบบ่ ครบกันบ่ นี่ นอนอยู่นั่นนะทุกคนเห็นบ่ นั่นตัวหนึ่ง มีพ่อมัน มันก็จะเทอาหารแบบแบบนี้เนาะไหน แล้วก็ จะไปทำงานแล้ว อยู่บ้านดีๆนะเด็กๆ ค้างไว้อยู่ในห้องน้องออมมือ ไขมันละลายแล้วพี่น้องมันร้อน อันอยู่ข้างนอกตอนนี้นะแดด แดด แต่ว่าทางโน้นน่ะครึ้มฝน มืดมาละ ขี้ขี้ฝาร้ายขนาดเหมือนนี้เนาะ เมฆแบบเต็มท้องฟ้าเลย แต่ว่าหมู่บ้านนี่นะฟ้าฮ้องหึ่มหึ่มแต่บ่ตกนะทุกคนนะ แต่มื้อนี้บ่แน่ แต่ที่แน่ๆนะข้อย ตากผ้าห่มไว้ <laughs> ข้อยซักผ้าห่มไว้ก็บ่กล้าเอาออกไปแดดเพราะว่าสิออกไปข้างนอกแล้ว หญิงมานี่สิหญิง หญิงมานี่ มีแต่ตัวอ้วนๆ มีตัวหนึ่งอ้วนมากเลย น่ารักมากเลย ปกปุย อันนี้พ่อมัน โหมัน อ้าว แต่ขวำหัวลูกบัดนี้ แน่ แน่ โอ้ย มีแต่ผู้มึนๆเนี่ยเนี่ย มีแต่มึนๆเนี่ย เนี่ยมึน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  นี่เด้มึนบ่มึนบ่เนี่ยหืมึนบ่เนี่ย หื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  หื นี่ทุกคน ตึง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  อืม มัน อ้วนมากเลยอ้วนตาย <laughs> ไม่ได้ละยิง <laughs> ดิ้นดิ้น พวกมันจะว่างในเก้าอี้ดิ้นโดนลนปุเลย ตึงตึงตึง เอามันมืดนะทุกคน ไม่ได้เปิดแฟลช ขนาดเปิดไฟเลยเนี่ย ไปแล้วนะทุกคนไปเหตุงานก่อน เฮ้ย ปิดไฟไว้ปิดไฟไว้ ไปแล้ว โอ้ยพี่น้องปองไป โอ้ยเปิดห้องใหม่ก่อนทุกคนไป ใส่เอาหมวกก่อนฮ้อน ผัดสิออกไปคือสีแดดแดด ไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายนะเบิ่งผ้าห่มไป มีแดดเด้ ฝนแดด แดดแต่ว่ามันมีเมฆเมฆเต็มเลย แดดแต่ว่าผ้าห่มบ่ถึกแดดพี่น้องผ้าห่มตากอยู่นี่ <laughs> แดดคักเด้อ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย